ชีวิตในกรุงมันไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิดนะ ถ้าคุณไม่มีศักยภาพหลายอย่าง เรื่องผู้คน ระบบความคิด เรื่องระบบงานนะ เรื่องระบบงานนี้มันมีแค่นิดหนึ่ง แต่ระบบการต่อสู้กันทางด้านความคิดนี่คือเรื่องใหญ่ของคนในเมืองกรุง ทำไมคนถึงมีโรคต่างๆนานาเยอะ โรคเครียด โรคซึมเศร้า โรคทุกสิ่งทุกอย่าง และสังคมในเมืองกรุงเป็นสังคมที่ใหญ่ แต่ผู้คนไม่ได้สนใจใยดีกัน มันจะแยก ระบบจะแยกให้ผู้คนไม่มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งเหมือนที่คนชนบทเป็นนะ อันนี้ถ้าเราคิดดีๆ เราจะรู้ว่าสังคมในเมืองกรุงเป็นแบบไหนนะ แต่มันมี และมันทำให้คนไม่ได้สัมผัสตรงนี้ ความจริงใจน้อยมากของคนในเมืองกรุง เอาจริง แต่มารยาททางสังคมเขาสูงจริง แต่มันเป็นเพียงแค่มาตรฐานทั่วไป แต่มันไม่ได้เจาะลึกลงไปจริงๆ เพราะอะไร มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นเหตุและปัจจัย เพราะมันคือวิถีชีวิตนะ มันก็แตกต่างตามทำเล ฉะนั้นไม่ใช่เราพูดเพื่อให้เราคิดและเราเป็นทุกข์ ก็คือเหตุปัจจัย ความเป็นจริง มองตามความเป็นจริง มองตามธรรมชาติที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอน นั่นแหละคือเหตุปัจจัยของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราจะพูดเพื่อให้สังคมนี้เปลี่ยนแปลงไป เขาเรียกว่าเราฝืนธรรมชาติ แต่เราทำตัวเราให้มีความสุข นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ใช่ไหม คิดว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับตัวเราเองนะ มันไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสเรื่องของคนอื่น จะคิดยังไง เมื่อเราดี เราเป็นเรา แต่เราจงยึดหลักนั้นในแบบของเรา นั่นแหละ มันจะทำให้เราเติบโตไปในทางที่สมบูรณ์แบบในแบบของเรา ไม่ใช่รวย ไม่ใช่จน แต่มันคือมาตรฐานของตัวเราเอง นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญ เราเห็นเขาเป็นนู่นนี่นั่น คือเราเข้าใจตามกฎของธรรมชาตินะ อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะคิด ไม่ใช่ว่าเออสังคมเป็นแบบนี้ เราต้องปรับไปเป็นแบบนี้ ไม่จำเป็น แต่เรารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ เราเข้าใจตามธรรมชาติ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปเหมือนไปอยู่ในความคิดของคนสังคมแบบนั้น แต่เราจงเป็นตัวเราเอง ที่ชัดเจนในทุกรูปแบบในทุกสถานการณ์ ในทุกเหตุการณ์ และเราจะมีความสุข ไม่ว่าเราจะอยู่ไหน เราจะรู้วิธี การทำให้เรามีความสุข ไม่ว่าจะอยู่ในป่า ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองกรุง ไม่ว่าจะอยู่ในที่ใด ๆ เราจะรู้จักตัวเราเองมากขึ้นมากขึ้น ไม่ใช่รู้จักตัวคนอื่น ถ้าเราไปอยู่ในกรุง เราก็จะเห็นวิธีนั้นเป็นแบบนั้นอย่างนี้ มันจะสอนให้เราโตขึ้นไปอีก ให้เรารู้จักตัวเราเองมากขึ้น ไม่ใช่เราไปหลงไหลในสิ่งที่ในสิ่งนั้นในแสงสีเสียงในรูปแบบต่างๆ นั่นแหละคือมันสอนนะ มันมาจากเกร็ดธรรมะขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นี่แหละที่เล็กวัด หรือว่าภาษาบ้านๆว่าสังทลี อยากใส่ประสบการณ์ให้ทุกคนได้รู้ ตอนนี้เลิกงานกำลังอาบน้ำเสร็จกำลังจะพักผ่อนก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ให้ตัวเอง ตัวเองในตัวเองอยู่ในนี้เนี่ยนี่คือตัวเอง อย่าไปสมเทียบกับใครนะเรารู้ตัวเราเอง และเข้าใจตัวเราเอง และสิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นและก็จะมีความสุขขึ้น เราก็จะมองเห็นตัวเราเองที่ชัดเจนมากขึ้น และมาตรฐานในความเป็นตัวเราก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้น เราไม่ได้ตกเป็นทาสของความคิดใคร ในทัศนคติของใคร แต่เรามองเห็นตามเหตุปัจจัยของกฎธรรมชาติและใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุข คนที่เรารักครอบครัวญาติ ที่พบปะกับเรา เราไม่จำเป็นต้องไปอย่างนี้อย่างนั้น ทุกอย่างมันจะดึงเข้าและปล่อยออกไปตามวิถีกฎธรรมชาติ ฉะนั้นมองตัวเราเองให้ชัด และมันจะชัดเจนสำหรับตัวเรา และชีวิตเราจะมีค่าและมีความสุขมากยิ่งขึ้น ใช่ไหม นี่แหละ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเป็นของตัวเอง Have a good day. See you.